นี่ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้คือ อันนี้พี่ซื้อมาเหรอเนี่ย เดี๋ยวดึงออกก่อน ดึงดอกออกได้ปะ
ได้มันเป็นนี่นี่เฉยทำได
อ่ะดึงออกหน่อยดิ นี่ผมมีทำได อันนี้คืออะไรพี่ นี่พี่เอามาจากไหนเนี่ย มาอีกแล้วนะฮะในนี้นี่อาจารย์ผมนะฮะ นี่อาจารย์ผม ไหนนี่อันนี้เอา
มันหม้อมันหม้อ
อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้
มันหม้อร้อยเดียว
ฮะ
มันหม้อ
อันนี้เหรอเป็นตัว
เออ เล่น ยู เอส บี
บลูทูธได้ปะ
Bluetooth ไม่ใช่ เป็น ยู เอส บี กับ อะไรวะ ไอ วิทยุ
ยู เอส บี ยู เอส บี กับวิทยุ
เออ
หมายถึงว่าอันนี้รับวิทยุได้
นี่ไงเนี่ย เอ็ม พี สาม กับ เอฟ เอ็ม
ร้อยเดียวเอง
อืม
แล้วต้องใช้แอมอะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
อ่ะเดี๋ยว
ไม่แต่ต้องมาต่อแอม
หมายถึงอะไร อันนี้ อันนี้คือ
อันนี้เป็นเป็นเครื่องเล่นเฉยๆ
เครื่องเล่น
อืม
เป็น เป็น อินพุต เป็น เป็นเทปใบ้ว่างั้นเถอะ
เออใช่มีรีโมทเนี่ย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 รีโมทรีโมท
ฮะ ซื้อมาร้อยเดียว
เออ
จากบ้านหม้อ
ใช่
แล้วนี่มันคือลำโพง ลำโพงที่พี่ทำเนี่ยนะ ตอนนั้นไอ้สิบบาทเนี่ยนะ
ไอ้ยี่สิบบาท ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท ที่ตอนนั้นที่เรามาลองกับกล้วยน่ะนะ
เออ
นี่โอ้ยใส่อย่างนี้เลยเหรอ P P อะไรนะ เอส พี แอล
เอส พี แอล
อ่ะลองดู ลองดู ไม่เป็นไร เบาๆนะพี่นะ เดี๋ยวมันสะเทือน วันนี้ อาจารย์ผม เออเฮ้ย
ปิดเนี่ยปิดเนี่ย
เออ เฮ้ย เสียงดีอ่ะ แน่นๆน่ะ
เออ อ่ะเจ๋งมะ
ยี่สิบห้าบาท
เออ
เฮ้ย นี่ทำตู้ดีๆใส่นี่เจ๋งเลยนะพี่
เออ
ที่ตอนนั้นที่เรามาลองกับกล้วยน่ะนะ
เออ
นี่โอ้ยใส่อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
เฮ้ยสวยนะ ใส่อย่างนี้เลยแล้วนี่ไม่ข้างในไม่มีอะไรแบบซับเสียงหน่อยเหรอ ใยก้งใยแก้วอะไร
ไม่ต้อง
ฮะ
ออกแบบแล้วไหมไม่ต้องมี
ไม่ต้องเหรอ นี่นี่ดีสุดแล้วใช่ไหมใช้เสียงแล้วอันนี้มันคืออะไร
ใช่
อันนี้แบบตัวสะท้อนเสียงเหรอ
ไม่ให้มันกล้องไง
ไม่ชัดเลยนะ ตัวเนี้ยนะ
อืม
คือว่าตอนเสียงมันออกมาให้มันตัวนี้เป็นตัวซับแรงเหรอ
อืม
พี่ออกแบบเองเหรอ
อืม
เอาจริงดิ
แล้วก็อันนี้พอร์ตออก
ไหน
รู
อันนี้คือรูสาย
รูระบายเบส
<laughs> ลำโพงแค่นี้มีเบสด้วย อ่านี่อ่ะผมมีทำไดนี่ อ่าลองดูนะฮะ เสียบเข้าไปแค่นี้ เดี๋ยวอันนี้ใช้ไฟไหม
ใช้ดิอะแดปอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์
ใช้ใช้ เขาแถมเลยเหรอ ร้อยเดียวนี้มีอะแดปเตอร์ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คือร้อย
กล่องนี้กล่องนี้ก็ไม่มีมีแต่ตัวนี้มาอย่างเดียวกล่องมาใส่เอง
ตัวไหน อ๋อ ตัวนี้กล่องใส่เอง
อืม
ไอ้ตรงนี้คือ นี่พี่ฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉีดแล้ว
อ่า ฉีดแล้ว โอ้โห พี่สุดยอดเลย ทำงานต้อง support ลูกค้าเนี่ย ต้องเลยต้องฉีดวัคซีนนะฮะ แล้วอันนี้มันเลือกเพลงอะไรได้ไหมอ่ะ
ได้ นี่ไงเนี่ย
เลือกเลือกเพลงที่หนึ่งได้ไหม นี่ถ้าเรากด
เอสที่หนึ่งเนี่ยหนึ่ง
เออ หนึ่ง เออเอ้ยอ๋อนี่รีโมทกดเพลงได้
อืม
แล้วก็ไอตัวเนี้ยเป็นตัวตัวกำเนิดเสียงเฉยๆ ใช่ไหมต้องไปหาอะแดปเตอร์เองร้อยหนึ่งมีแต่เฉพาะตรงนี้
ใช่ ใช่ เออ
ร้านไหนพี่บอกร้านได้ไหม
ก็ไอ้นั่นไงกำลังที่ซื้อที่ลำโพงนี่แหละ
ร้านไพศาล
ไพศาล
ไพศาลอ๋อผมก็ไปถ่ายแล้วโอเคเดี๋ยวผมปักแผนที่ไว้ให้
อืม
ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์เหรอ
เออ
เฮ้ยเสียงดีนะ ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์เหรอ
เออ
เฮ้ยเสียงดีนะแล้วแล้วพี่ก็มาเข้าแอมตัวนี้
อืม
แอมตัวนี้อะอะไรก็ได้
ใช่
อันนี้กล่องทำเอง
ทำเอง
เออเบา แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีกล่องมันใช้ได้ไหมถ้าเกิดคนอื่นเขาซื้อมา
ใช้ได้ ใช้ได้
ใช้ได้
แต่นี่มันให้มันสวยเฉย
เออ โอ้นี่ลำโพงสิบบาทเอ้ยยี่สิบห้าบาทนะคู่หนึ่ง
อืม
คู่ยี่สิบห้าบาทนะฮะเฮ้ย โอเคนะพี่ นี่พี่ปรับทุ้มปรับแหลมอะไรมันไปป่ะเนี่ย
ไม่ได้ปรับอะไรเลยมันไม่มีให้ปรับ
ไอ ไอตัวนี้เป็นภาคขยายอย่างเดียว
ใช่
ไม่มีเสียงอย่างเดียว
เออ
ไม่มีทุ้มแหลมใช่ไหมพี่เดี๋ยวเขาสงสัย
ไม่มีไม่มี ไม่มี มีตัวนี้นั่นเองมี
โอ้โห คือไม่มีปีว่างั้นเหรอ
ตัวลด
แสดงว่าเราจะเพิ่ม
เพิ่มเบสกับลดเบส
เราจะเพิ่มปีได้ดิ
ได้ อันนี้เพิ่มเบส
อ๋อนี่เพิ่มเบสได้เพิ่มได้อีกไหม
เพิ่มไม่ได้ได้แค่เนี้ย
ลำโพงเราของได้แค่นี้
เออ
เฮ้ยแต่ลำโพงมันเข้าท่านะ นี่นะฮะลำโพงยี่สิบห้าบาทตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะเดี๋ยวผมปักปักไว้ที่ ที่ใต้คลิปให้นะฮะไม่ไม่ใช่ใต้คลิปสิตอนจบคลิปอ่ะเดี๋ยวผมจะปักคลิปนี้ให้ ตอนนั้นเรายังใช้กลวยกันอยู่เลยนะยังใช้กระปุกแล้วก็มาเอามือปิดอ่ะ
เออ
คนดูหลายหมื่นเลยนะเนี่ย
นะ
คนคนเขาสงสัยนะว่ามันได้จริงเหรอเฮ้ยแต่เฮ้ยตอนพี่ทำแล้วมันโอเคเลยนะ ไหนพี่
นี่นี่เฉพาะตัวเล็กนี่แค่นั้นนะ
พี่พี่ยกนี้ขึ้นหน่อย ยกยกนี้ขึ้นหน่อย
นี่อัดนะ
นี่นี่นี่ให้มันสวยๆให้มันสวยๆ เดี๋ยวนะ เออนี่ฮะ เป็นชุดสเตอริโอเลยปะ อันนี้มันสายมันตึงใช่ไหม
สายตึง
อ่าโอเค
อันนี้ผมเพิ่มบลูทูธเข้าไปเพราะมันมี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยไง
คือยังไง
ใส่กล่องบลูทูธเข้าไป เพิ่ม
ไอไอตัวนี้ไม่มีลดเสียงเพิ่มเสียงเรามาใช้ตัวนี้อย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเออ
ก็คือ
หมายถึงว่านี่มันมีแต่เล่น
ไอตัวนี้มันเป็น
เล่น เอ็ม พี สาม เดียวไงถ้าเกิดเพิ่มบลูทูธมันมี เอ ยู เอ็กซ์ ไง ก็เนี่ยก็เพิ่มไอ้กล่องบลูทูธเข้าไป
อ๋อ รับรับบลูทูธเข้าไปได้แล้วก็เข้ามาตรงนี้
อืม ใช่
อ๋อโหนี่พี่เข้าใจดัดแปลงเนาะก็คือไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราพูดง่ายเหมือนเทปใบ้สมัยก่อนที่เทปใบ้คือไม่ออกเสียงมันตัวมันตัวมันเป็นตัวเล่นแต่ไม่กำเนิดเสียง
อืม ใช่ อ่า
ต้อง แต่มันก็มี power อยู่ในตัวไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีมีมีปีน้อยๆเบาๆเออ
มีไหม มีเล็กๆแค่นั้นเองแต่ว่ามันถ้าเกิดเราจะมาต่อต่อพวกนี้เลย
ใช่
โอ้โหต้องไปบ้านหม้อใช่ไหม ร้านไพศาลนะที่พี่พี่ชอบไปเดินนะร้านไพศาลเนี่ย
มันมอง ไป มันมีร้อยหนึ่งกับเก้าสิบบาท จำไม่ได้
ต่างกันสิบบาท
เออ
แล้วมันต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงรูปร่างมันนี่แหละ
แล้วก็ลำโพงนี้ก็ยี่สิบห้าบาทร้านไพศาลเหมือนกัน ผมเคยไปทำคลิปนะตอนที่ผมถ่ายตัวนี้ปุ๊บผมก็ไปไปขอเขาถ่ายไว้ให้ดูว่าตัวยี่สิบห้าบาทซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมจะผมเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันว่าลำโพงตัวนี้ซื้อที่ไหนแล้วก็คลิปคลิปที่เราลองกันวันนั้นนะแล้วตรงนี้ร้านไพศาลเดี๋ยวผมปักอันนี้ให้เนาะ โอ้นี่เอ้าเท่ากับตรงนี้เท่ากับ ร้อยหนึ่งอันนี้ยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าบาท สมมุติถ้าเราถ้าพูดง่ายๆคือเราเอาแต่ลำโพงแล้วเรามีกล่องอยู่แล้ว
เออ
เราไปเอากล่องกะโหลกกะลาอะไรมาก็ได้มามาใส่
ใช่ เออ
ใช่ไหมกะลากล่องอะไรก็ได้ก็คือไม่มีต้นทุนอ่ะ
เออ
อันนี้ก็เอาตัวนี้มาได้เลยไม่ไม่ต้องใส่สวยๆแบบนี้
ใช่
สายอีกอ่ะสายอีกสักยี่สิบสามสิบบาทอ่ะ
อืม
รวมเป็นร้อยห้าสิบ
อะแดปเตอร์อีกร้อย
อ่า แล้วแต่เราต้องมี power
เออ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ตัวเล็กๆก็ได้
ใช่ ผมมีมีรีโมทแล้วแต่ตัวนี้มันก็ลดเสียงได้นะ
ผมเห็น power ที่เขาขายมันมี power สองร้อยห้าสิบ สามร้อยใช้ได้ไหม ไอ้พวก power เล็กๆอ่ะ สามร้อยบาทที่มันมีช่องต่อกับมือถืออ่ะ
ได้ได้ได้ ได้
ได้ใช่ไหม อ๋อแค่แต่อ๋อเทลำโพงรวมแล้วสิเนาะ
ใช่
รวมแล้วอ่ะ ชุดนี้ถ้าเกิดเราใช้ power ตัวละสองสามร้อยบาทเนี่ย
เนี่ยนี่มันก็มีลดเสียงเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ย
เออ
เห็นไหม
ถ้าสมมุติเราใช้ power ไม่เราเราไม่ต้องใช้ใช้
ลดเสียงได้เพิ่มเสียงได้
power เทคนิคอย่างพี่เนี่ย ใช้ power ถูกๆก็ตีว่าห้าร้อยได้ละ
ใช่
ใช่ไหมรวมอะแดปเตอร์ทั้งหมดเนาะ
ได้ เออ
โอ้เขาท่านะ ห้าร้อยนะ
อืม
ฟังเพลงได้เลยฟัง ยู เอส บี ฟังวิทยุได้ด้วย เอ เอ็ม เอส เอ็ม
แต่นี้ผมจะทำไว้ฟังเบาๆเสียงดีๆแบบ
นี่มันก็ไม่เบานะมันก็โอเคเลยนะ
จะฟังแบบเบาๆน้อยๆไม่เปิดขดังขนาดนี้หรอกเปิดเบา
อืม แบบฟังพอได้ เดี๋ยวนะแล้วมันเปิด เอฟ เอ็ม ได้ไหมพี่รีโมท
ๆไม่ได้เพราะในนี้มันรับไม่ได้
ไหนถ้าเกิดเราย้ายไปเอฟเอ็มเออโอเคเราเข้าใจว่าเราอยู่ในห้องใต้ดิน
มันมันเปิดได้แต่รับไม่ได้ เอฟ เอ็ม โหมด
อ๋อมันก็ปรับเนี่ยเป็น เอฟ เอ็ม แล้วอ๋อ แปดสิบเจ็ดจุดห้า
อืม
นี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้ต่อสายอากาศ
ใช่ใช่
รับไม่ได้ไม่เป็นไรมันก็ซ่าๆไป
ใช่
เนี่ยซ่าๆเงี้ย นะเพราะว่าเราอยู่ห้องใต้ดิน
อืม ใช่
นะ
เปลี่ยนเป็น อันนี้ไลน์ไลน์อิน
มี line in ด้วยข้างหลัง
เออ
โอ้
อันนี้ไม่ต่อกับบลูทูธไงเนี่ยไม่ได้ต่อ
โอ้มี line in ด้วย
แต่
line in อ๋อแล้วก็อันนี้เป็น ยู เอส บี
อืม แล้วก็เป็น เนี่ยยูเอสบี
อ๋อไม่มีบลูทูธ เออก็ท่านี้อันนี้ปุ่มนี้ก็กดได้นะเนี่ยเลื่อนเพลงได้ด้วย
ได้
อ๋อไม่ใช่อันนี้ผมเลื่อนไป
อันนี้เลือกโหมด
อ๋อ นะตาก็ไม่ค่อยดีนี่เลือกเพลงตรงนี้
อืม
นี่เลือกโหมดไปไหนไลน์ นี่ ยู เอส บี อ่านี่เลือกเพลงตรงนี้ เออ
อืม
แหม่ อู้แต่คุ้มนะ
อืม
ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีกล่องอย่างนี้ตอนนี้พี่ไปหากล่องมาถ้าเกิดไม่จำเป็นต้องมีกล่องก็เป็นพวกกะลาหรือ
ใช่
กล่องอะไรก็ได้นะกล่องกระดาษก็ได้ยังยังได้เลยเนาะเนี่ย
อืม
แล้วก็ไปซื้อ power ตัวเล็กๆ power ที่เขาขายแบบตัวละสองร้อยสามร้อย
แต่นี่มันแต่นี่มันกินวัตต์ไงนะ
ฮะ
มันให้ มันห้าสิบวัตต์นะเนี่ยตัวเนี้ย มันยังไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่เลย
หรอหมายถึงว่าแต่มันก็ยังไม่เปิดสุดนี่
เออ
อ่า ดังนะเนี่ย
ตัวนี้มันกินวัตต์
เดี๋ยวรบกวนชาวบ้านเขา <laughs> ดังเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ดัง
ดัง
อ๋อผมว่าอยู่ที่ power ของพี่ด้วยนะ
ใช่
ของเทคนิคกันนะ ซื้อมือสองมา
ใช่
จากโกดังนะฮะเครื่องเสียงมือสองจากญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต้องเอามาซ่อมใช่ไหม
ถูก
นี่นะฮะแต่จริงๆเราเพิ่มเสียงจากตัวนี้ได้ด้วย
เพิ่มนี่
ตรงนี้ใช่ป่ะ
อืม
มันเพิ่มได้แค่ไหนโอ้สิบสองเออได้เยอะนะ ห้าสิบห้าสิบเต็มแล้ว อ๋อได้ห้าสิบเนาะ
ก็บางทีเราเปิดนี้ไว้ให้ดังสุดแล้วเราก็มาดีเอาอันนี้ไง
อ๋อเราจะได้มีรีโมท
เออมีรีโมท
ไกลอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
ได้ไกลอยู่เนาะ
ไกลอยู่
เออเราเราเปิดไว้ก่อน
อืม
เราจะได้ไม่ต้องเดินมาหลีเสียงตรงนี้
ไม่ต้องเดินไปเลย เป็นรีโมทในตัว
เออเอ้ยเป็นรีโมทเครื่องเสียงในตัว
อืม ใช่
เออฉลาดนะครับนี่ นะ นี่อยู่ไกลๆก็ เออเราอยากฟังแค่นี้
อืม
เฮ้ยแต่รีโมทได้ไกลนะพี่
ไกล
เฮ้ยเข้าท่านะไกลมากนะฮะนี่ประมาณสี่ห้าเมตรแล้วนะ สามเมตร ก็โอเคนะได้เลยนะ อยู่ห่างๆได้เลย ว้า โอเคเลย เข้าใจดัดแปลงนะนี่เป็น แต่ว่าเป็นนักโมดิฟายนะฮะ เราจะมาหาความรู้กันอยู่เรื่อยๆ